สวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านมีดครูอ๋อทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ลงคลิปแบบ ผมถ่ายแบบรวมๆไปใช่ไหมแล้วก็ ลงอัปโหลดไปนะครับเพราะว่า ด้วยความที่รู้สึกไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะฮะ คือหลายๆเรื่องก็คือเรื่องของการตีกลับพัสดุนะครับทุกท่าน คือ ทุกการขนส่งของผมเนี่ยนะ ผมมีค่าใช้จ่ายนะแล้วผมพยายามแก้ไขตรงนี้มาหลายรอบมากนะครับผมแต่ว่า มีหลายๆท่านที่เป็นสวที่สั่งของก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มีเก็บปลายทางเนี่ยคือเขาโอนไม่เป็นเขาไม่สะดวกไม่อะไรเงี้ยคือหลายๆคนก็โอเคนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยผมเจอพัสดุตีกลับก็คือแบบ ตีกลับที่ไม่ได้เปิดกล่องดูไม่ได้อะไรสักอย่างเลยคือตีกลับพอตีกลับนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าไม่พร้อมจะสั่งนะครับทุกท่าน อย่าเพิ่งสั่งเลยนะครับเพราะทุกอย่างผมมีค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกครั้งที่ส่งของ1กล่องแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยผมจะเสียอย่างน้อย80 บาทนะครับ ไม่รวมตีกลับนะถ้าตีกลับมาก็อีก นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วกล่องนั้น100 กว่าบาทนะ ถ้าหลายๆกล่องเข้าก็ค่อนข้างแย่เมื่อวานผมก็รู้สึกว่า เราจะทำยังไงดีเราจะไปต่อไหมหรือยังไงนะครับหรือว่าเราจะแค่แบบ ขายต่อให้คนที่มารับเราก็พอแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะรีวิวแค่ในช่องดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ขายอะไรเงี้ยนะครับผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะฮะ ก็ แต่ก็ มีหลายท่านที่พยายามทักมาอยากจะอุดหนุนอยากจะอะไรเงี้ย มันก็ค้านความรู้สึกกันอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะยังทำต่อแต่ว่า ขอพักๆเบาๆนิดนึงนะครับช่วงนี้นะ จะอัปเดตได้เท่าที่อัปเดตแล้วกันนะครับเพราะว่า เจอแบบนี้บ่อยๆนะครับแทนที่ผมจะมีรายได้เพิ่มนะกลายเป็นว่าผมจะมา เอารายได้หลักออกไปกับค่าขนส่งที่ไม่ คนที่ไม่รับผิดชอบอะนะ เหมือนกับเสียค่า เอาเงินเดือนตัวเองมาเสียให้กับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบนะจริงๆอะถ้าเกิดไม่พร้อมสั่งเนี่ยดูเฉยๆก็ได้นะครับจริงๆอะ ผมก็ยังจะรู้สึกโอเคกว่านะจริงๆคนที่เข้ามาดูคลิปผมแต่ไม่เคยสั่งผมเลยเนี่ยผมก็ยังจะรู้สึกดีมากๆเลยนะครับที่เขาแวะมาดูแล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์อะไรให้เงี้ยคือดีกว่าเยอะเลยนะครับดีกว่าแบบอยากจะมาสั่งแต่สุดท้ายก็รับผิดชอบในสิ่งที่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย ผมเขาค่อนข้างเข้าใจนะล่าสุดเนี่ยผมไปดูคลิปหนึ่งของคนแก่นะที่เป็น ชุมชนในหมู่บ้านในชุมชนน่ะแล้วเขาทำ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์น่ะเกี่ยวกับพวกจักสานอะไรเงี้ย นะพวกจักรพวกสานอะไรเงี้ย คือ เขาไม่มีรายได้จากทางอื่นอ่ะแล้วเขาโดนพัสดุตีกลับ เยอะมากๆคนแก่นั่งแกะกล่องพัสดุที่ตีกลับแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย คือผมเข้าใจเลยนะเข้าใจเลยว่ามันหนักมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่พร้อมนะอย่าเพิ่งสั่งเลยนะครับนะเป็นผู้ชมที่ดีดีกว่านะครับเป็น FC ที่น่ารักนั่งดูไปจะดีกว่าอีกนะครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงจะพยายามหาอะไรใหม่ๆมาลงช่องแล้วกันนะครับช่วงนี้ ยังไม่ค่อยมีไฟนะหมดไฟเลยนะเจออย่างนี้บ่อยจัดนะครับควักเงินตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วนะเอามาจ่ายกับร้านมีดโดยที่แบบออนไลน์อะนะ เนี่ย หน้าร้านมีคนมาซื้อมารับไปอะไรเงี้ยคือมันไม่มีปัญหาครับแต่ว่าในออนไลน์ค่อนข้างที่จะแบบ เจ็บอยู่นะช่วงนี้เจ็บอยู่นะ ก็ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวอัปเดตนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับยังไงก็ อาจจะต้องทำต่อไปแหละแต่ว่าจะทำในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ ว่าจะยกเลิกระบบเก็บปลายทางออกไหมหรือว่าอะไรยังไงแต่ถ้ายกเลิกออกไปก็เกรงใจพี่ๆที่เขาเก็บปลายทางแล้ว เขาโอเคอะไรเงี้ยนะครับก็เกรงใจเหมือนกันนะแต่ก็ ต้องทำคลิปวิดีโอเพราะว่าเดี๋ยวยังไงคุณแม่ก็อยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวแม่จะว่างๆไม่มีอะไรทำนะ จริงๆเลี้ยงแม่เลี้ยงได้อยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวแม่เขาจะรู้สึกว่ามันว่างเกินไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะรู้สึกไม่มี มันก็ไม่มีความสุขอะไรเงี้ยนะก็เลยจะทำต่อไปนะครับโอเคครับทุกท่านครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวขอเวลาหาสินค้าสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม